มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าอยากจะลองอ่านก็คือทาสรักสังเวียนเถื่อน อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอทาสรักสังเวียนเถื่อน เรื่องราวของพระเอกคนหนึ่งครับที่เจ้าตัวเนี่ยเออเหมือนกับน่าจะถูกอัญเชิญไปต่างโลกมั้งแล้วก็มี skill ในการก๊อปปี้อืมแต่ว่าเขาว่ากันว่าไอ้ skill ในการก๊อปปี้ในโลกโลกนั้นเนี่ยมันค่อนข้างกากครับเพราะว่าต่อให้คุณจะก๊อปปี้พลังของฝ่ายตรงข้ามมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถใช้พลังได้เก่งเท่ากันกับคนที่แม่งเกิดมาพร้อมกันกับพลังเหล่านั้น อาทิเช่น ผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบเกิดมาพร้อมกับพลังไฟ ผมใช้ไฟมาทั้งชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ปีอ่ะสมมติผมเกิดมาอายุ ยี่สิบสี่ ใช้พลังไฟมา ยี่สิบสี่ ปี ฝึกมาตลอดเลย ยี่สิบสี่ ปี กับมีอีกคนหนึ่งที่แม่งเหมือนเป็นคนธรรมดา แม่งมี skill ในการก๊อปปี้พลัง แม่งก๊อปปี้พลังไฟของผมไป แต่แม่งไม่มีทางที่จะเก่งไปกว่าผมที่ผมแม่งใช้พลังไฟมาประมาณแบบ ยี่สิบสี่ ปี เพราะว่าไอ้นั่นมันเพิ่งก๊อปไปแค่ประมาณแบบเอ่อไม่นานอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ในการก๊อปปี้ในโลกโลกนี้เขาก็เลยนิยามมันว่ามันเป็น skill ที่กากมาก แต่พระเอกอ่ะมันได้ skill นี้ไปครับ แล้วก็ถูกถูกหักหลังเนาะโดยเจ้าสังเวียนใช่ไหมโดยเป็นนักบุญคนหนึ่งแล้วกันเนาะทีนี้เนี่ยนักบุญก็เลยแบบส่งพระเอกไปในสังเวียนเถื่อน ที่สังเวียนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเหล่าบรรดาผู้คนครับที่ลงไปต่อสู้ในสังเวียนนี้เว้ยแล้วก็เมื่อต่อสู้แล้วพ่ายแพ้เนี่ยคุณเนี่ยก็จะตกไปเป็นทาสของฝ่ายตรงข้ามครับก็คือสมมุติว่าถ้าหากว่าผมเนี่ยต่อสู้แล้วชนะหมอนี่ได้ ผมก็จะได้หมอเนี่ยมาเป็นทาสเว้ยความแย่หนึ่งอย่างของเรื่องนี้เลยก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับถ้าหากว่าคุณเนี่ยพ่ายแพ้คุณจะสามารถแปลงเพศเป็นผู้หญิงได้เออคือเมื่อคุณแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะต้องกลายร่างเป็นผู้หญิง แล้วคุณก็จะต้องโดนเจ้านายคนใหม่ก็คือคนที่เพิ่งจะชนะคุณมาได้อะเยสึซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับอืมนั่นแหละก็คือเรื่องราวของเอ่อเรื่องเรื่องนี้เนาะเออก็เป็นแบบการ์ตูนแนวแบบว่า service แล้วก็แบบมีความ สิบแปดบวกผสมผสมกันอยู่เออซึ่งก็ก็เจ๋งดี ผมจำไม่ได้ว่าแบบปัจจุบันมันไปถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะแต่ว่าผมจำได้ว่าเออก็เป็นเรื่องราวที่ตัวละครพระเอกก็พยายามที่จะแก้แค้นแหละแล้วก็แบบสะสมทาสไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะไปแก้แค้นอีนางเอ่อคนที่หักหลังพระเอกอะครับให้พระเอกจะต้องมาอยู่ในสังเวียนอันนี้อะไรประมาณเนี้ยนี่นี่นี่มันคือเรื่องนี้ครับค่อนข้าง service แต่ผมว่าลายเส้นอาจจะไม่ค่อยตรงจริตคนอื่นหรือเปล่าแบบว่านมมันใหญ่เกิน <laughs> คุณดูหน้าปกดิหน้าปกแม่งแบบนมแม่งเรียกได้เลยว่ากินขนาดเอ่อประมาณแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอ่าภาพหน้าปกไปแล้วใหญ่จริงนะครับเรื่องนี้ถ้ารักสังเวียนเถื่อนผมชอบสาวผิวแทนผมสั้นชุดเด็ดจริงๆเลยครับสาวผิวแทนผมสั้นเหรออืมเข้าใจอยู่นะคุณชินเอ่อพอลามันเป็นแบบผิวแทนผมสั้นแล้วมันดูมันดูทอมทอมใช่ไหมล่ะหลังๆมามันมีคนแบบชอบรสนิยมแบบว่าสาวเท่ๆเยอะขึ้นครับอืมรสนิยมแม่งแบบว่ามีความหลากหลายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนแม่งแบบว่าคนแม่งจะมีอยู่ไทยเดียวเลยแบบว่าเป็นสาวแบบผู้หญิงผู้หญิงแบบผมดำแล้วก็แบบว่าทำตัวเรียบร้อยในห้องเรียนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่งแบบนางเอกแม่งเป็นใครก็ได้แล้วอะใช่ไหมรูปแบบไหนก็ได้หน้าตายังไงก็ได้แล้วใช่ไหมครับ